เด้ ดอกนี้งามอีหลีเนาะพี่น้อง น่ะ ยังน้อยอยู่เลยพี่น้องเอ้ย กำลังจูมเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องคำสาวภูไท และสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้อง สาวคำสิพาพี่น้องไปหาเห็ดเนาะพี่น้อง ไปหาเห็ดอยู่พู้นล่ะเนาะพี่น้อง อยู่โคกพู้นเนาะ เพราะว่าได้ยินเขาว่าได้เห็ดหั้นนะพี่น้อง สาวคำก็เห็นเขาถ่ายลงเฟซนำเนาะพี่น้อง คนในบ้านสาวคำนี่ล่ะเนาะพี่น้อง สาวคำก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปหาลองเบิ่งเนาะ แต่ว่าสาวคำก็สิไปมีได้ไกลปานใดดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ไปคนเดียวเนาะพี่น้อง ไปหาเห็ดก็ไปหาแถวเคอๆ นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามนำเดียวเนาะว่าสาวคำนะสิได้เห็ดอยู่บ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้กะอากาศกะเนาะพี่น้อง มืดครึ้มเนาะ บ่มีแดด แต่ว่าฮ้อนอบอ้าวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลยเนาะพี่น้อง ไปติดตามนำกันว่าสาวคำสิได้เห็ดอยู่บ่มื้อนี้เนาะ สิได้พอแกงบ่หรือแนวเลอเนาะพี่น้อง กะไปเบิ่งนำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังย่างไปเนาะพี่น้อง คำกะพายกะต่าบักเยอะหนึ่งเนาะพี่น้อง ย่างไปหาแถวป่าทางเทิงพู้นแล้วเนาะพี่น้อง ทางพู้นเนาะ ยังไกลเติบ นี่สาวคำก็ได้ย่างมาฮอดป่าเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ฮอดป่าบ่อนที่ว่าสิหาเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง แทนๆ ฮอดแล้ว เดี๋ยวไปหาเห็ดกันเนาะพี่น้อง หาเลาะเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าดอนนี่แหละเนาะ เพิ่นเคยออกแต่เก่านะ เห็ดนะเนาะพี่น้อง แถวนี้ก็เคยออก คอยหาเบิ่งก่อน มื้อนี้กะมาหาแถวเคอๆ เนาะพี่น้อง ไปไกลไม่ได้ไปเนาะ เพราะว่ามาคนเดียวก็เลยไม่ได้ไปไกลเนาะพี่น้อง ว้า พี่เหลือขาวๆ อยู่อันนี้พี่น้อง ตีนเห็ดนะพี่น้อง เห็นแต่บ่อนเขาเอาเนาะ เขาเอาแล้วดอกนี่ เห็นแต่ตีนมันหั้นนะ เขาหาแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่ง แม่นเห็ดอยู่บ่เนาะ นี่ขาวๆ โอ้ย เบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง แม่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวได้แล้วดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้แม่นเห็ดข้าวแป้งเนาะ ส่วนหลายเห็ดข้าวแป้งเนาะ ออกทรงนี่หั้นนะ เห็นเพิ่นได้ก็มีแต่เห็ดแบบนี้แหละเนาะพี่น้อง เห็ดขาวๆ แบบนี้เนาะ หาเบิ่งต่ออีกก่อน ก็มีเห็ดพีเหลือนี่เนาะ เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง เด้พี่น้อง บัดได้อีกแล้วเนาะดอกหนึ่ง เดี๋ยวสาวคำสิไปหาเบิ่งทางนั้นอีกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหม่องนี้ก่อน เดี๋ยวได้เห็ดพีเหลือนี่ เดี๋ยวพี่น้อง ยังน้อยอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ได้อีกแล้วดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง คำสิพาพี่น้องไปเบิ่งแถวโพนแถวนั้นเนาะ บางเทื่อเห็ดไข่ออกหั้นนะพี่น้อง ส่วนว่าแถวนี้กะสิเป็นป่าวิกเนาะพี่น้อง แต่เก่าเสือเห็ดออกแถวใดเนาะพี่น้อง แถวนี้เนาะ ป่าวิกทั้งหมดเนาะทางนั้น และสิมาหาข้างทางนี้เนาะ ข้างทางนี้ยังเป็นป่าอยู่เนาะพี่น้อง ป่าเห็ดอยู่หั้นนะ และสิไปหาเลาะเบิ่งแถวโพนนี้เนาะ บางเทื่อเห็ดไข่สะลืออยู่หั้นนะพี่น้อง เทื่อเห็ดไข่มี เห็นแต่หม่องเขาเอาเนาะพี่น้อง นะ โพนเห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ นะ เห็นแต่อันนะ มันยังน้อยๆ อยู่หั้นนะพี่น้อง กระติ่งกระติ่งมัน เด้นะ ยังน้อยอยู่เนาะ แต่เห็นมัน เขาเอาแล้วดอก เดี๋ยวๆ ตัวนี้กะน้อยอหลีอหลอได้พี่น้อง นะ เห็ดไข่ ก็โพดว่าน้อยเนาะ ฮะ ไปสิเด้อละดอกมัน ดอกน้อยๆ เนาะพี่น้อง เห็ดไข่กะยังน้อยอยู่ กะยังน้อยอยู่เนาะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งเนาะ นี่ นี่เห็นนะ มีแต่ตัวน้อยๆ ได้พี่น้องเอ้ย บ่เอาก็อย่าเนาะ ปะเสียน้อยแต่แท้ คำสิพาพี่น้องเลาะไปทางพี้อีกเนาะ ก็น้ำ น้ำ มาเบิ่งว่าสิมีบ่เนาะแถวนี้ บ่มีเนาะโพนนี่ก็พี่น้อง ย่างลงเบิ่งแถวโซกนี่ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง บ่มีเนาะแถวนี้ เบิ่งหม่องนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวได้เห็นอีกแล้วดอก อีกแล้วดอกหนึ่งเนาะ เด้พี่น้องเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งเนาะ ป้า ดอกงามอยู่เด้พี่น้อง ตาพี่น้อง ได้เห็ดสอง สี่ หกดอกเนาะ หกดอกน้อยเนาะ เด้ๆๆ พี่น้อง ดอกนี้เนาะ เด้ เดี๋ยวพี่น้อง ยังน้อยอยู่เนาะ ตัวนี้ สะเบิ่ง เด้เนาะพี่น้อง เด้พี่น้องเนาะ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง ป้า เพิ่นละเห็นกะย่างมากะหึงเติบเนาะพี่น้อง ย่างมาไกลเติบ เพิ่นละได้ดอกหนึ่งเนาะ โอ้ มีหลายปานเลยเนาะพี่น้อง นะ ก็ได้ส่ำนี้ละเนาะ เห็ดก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย เด้ เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่ ได้อีกแล้วพี่น้อง เด้เนาะพี่น้อง เห็นอีกแล้ว ป้า ดอกบานแล้วเด้พี่น้อง บานหมดแล้วเนาะ ตัวนี้เสือคูเลยหั่นน่ะ น่ะ อย่าคูแล้วเนาะพี่น้อง คูเยอะๆ เลยเนาะ หาเอาเนาะพี่น้อง มันมีหลายเด้ เบิ่ง เป็นตาอยู่บ่ ตัวนี้ โอ้ย มีเป็นตาแล้วพี่น้อง ว่าอย่าได้ เด้ๆๆ พี่น้อง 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 ดอกนี่ งามเลยอยู่ตัวนี้ เด้ ยังน้อยอยู่ อันนี้ดอกน้อยเนาะ ย่างไปย่างมาผัดเห็นเนาะพี่น้อง นี่ได้แล้ว เด้พี่น้อง เด้ งามเนาะ พี่ๆ เนาะพี่น้อง ดอกนี้ก็ได้ สามดอกเนาะพี่น้อง อยู่นำกันเลย เด้พี่น้อง นี่มองนี่กะ เอ้า จับอันเบอร์ไม้ออกกะติดเบอร์ไม้เลยเนาะพี่น้อง เอ๊ะ มาเบิ่งกะต่าเฮา ได้หลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง นี่กำลังจูมเนาะพี่น้อง งามๆ และสำหรับตอนนี้เนาะพี่น้อง สาวคำก็ได้มาฮอดเถียงแล้วเนาะพี่น้อง หากะมาตาหาเห็ดเนาะ เดี๋ยวสาวคำสิพาพี่น้องมาเยี่ยมเบิ่งเห็ดเนาะ ว่าได้หลายเฮาเลย เด้พี่น้อง ได้ประมาณนี้เนาะ เห็ดกะพอแกงเนาะพี่น้อง และสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อน ต่อไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวคำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคำเฮ็ดคลิปในต่อๆ ไป และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย